ฝันจังไดเนาะคุณยายเนาะ
ยายฝันว่าได้เมื่อบ้านเก่า
ค่ะ
เมื่อเล่นอยู่บ้านเก่า
ค่ะ
ไปแล้วก็ ไปเห็นพ่อบ้านผู้เก่านะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปเห็นบนนี้ ไปเห็นพ่อบ้านผู้เก่า เฮือนก็เฮือนหลังเก่า
ค่ะ
ค่ะ
ไปแล้วไปไปอยู่นำกัน คือเก่าหลังเก่า
อืม
ค่ะ
บ้าน ไปแล้วไปนอนนำกันกับหละ
ค่ะ
ปรากฏว่าเห็นน้องผู้เสียนำได้ บักระเหอผู้เสียน่ะ
ผู้เสียชีวิตไปแล้ว
แม่น เพิ่นก็มานอนทั้งข้างไหนนอนทั้งข้างเอื้อย ในความฝันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝัน ผู้เก่านั่น เพิ่นละเอาผ้าห่มมามามาคลุ้ม มาคลุ้มหัวปกเลย
ปกไว้ ค่ะ
เทิงยายเทิงหลานล่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
บ้านเพิ่นก็มาเพิ่นก็มานอนกอด
ค่ะ
มานอนกอดยายเพิ่นน่ะมามาเอายายในความฝันมาเอามาเอาทั้งหลัง
มาเอาข้างหลัง
เอาข้างหลัง
เออมาเอาทั้งหลังอะนอนน่ะแนบแนบติดกันจังซี่
ค่ะ
ในความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะเฒ่านี่ เจ้าจังไดจังมานอนนำข่อยว่าในความฝันน่ะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เฮา
หรือ น้องผู้ตายก็นอนนำอยู่แม่นบ่
น้องผู้ตายก็นอนนำ
เพิ่นเดี๋ยวว่าเพิ่นย้านหูหูจังซี่เนาะเลยเอาผ้าห่มมาปกจังซี่บ่
เออ เออเพิ่นเอาผ้าห่มคลุมหัวคลุมตีนเลย
ค่ะ
แต่ว่า เพิ่นก็มามาเอาทางหลังยายนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ว่าในความฝันยายคิดว่า เลขมันสิมาตัวเก่าบ่มันสิเอาหนึ่งเอาอันนี้มาอีกคือเก่าบ่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าฝันเห็น ทางบ้านเก่านะเกี่ยวแก่กับทางบ้านเก่า
อืม
ค่ะ ฝันเกี่ยวแก่บ้านเก่าฝันเห็นผู้เก่าเนาะ
แม่น อืมฝันเห็นผู้เก่าบ้านเก่า
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิต บ่ล่ะคะคุณยาย
ย่างย่างย่างเล่านั่นอายุเล่านั่นหกสิบเจ็ดปี
เพิ่นยังยังอยู่
แล้วไรน้ำพ่อโตมาเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เล่าหกสิบเจ็ดปี
แต่ว่าเพิ่นขอนอนนำคุณยายก็บ่ได้ขัดขืนแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่ได้คัดเขินล่ะ
ก็ได้ให้
ค่ะ
เออก็ได้หายก็นอนนำกัน
อืม ค่ะค่ะ
ในความฝัน ยายก็สิแปลว่าจังไดคันแปลเพราะว่าก็ฝันเห็นน้องผู้เสียนั่นได จันมาศูนย์อีกอยู่
เพราะว่าเสียชีวิตเนาะ
แม่นเสียชีวิตน้องเสียชีวิต
ค่ะ
ช่วง คันมันเฮาสิตีเป็นเลขใส่กันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แนวนั้นมันก็เป็นหาเป็นหนึ่ง มันก็เป็นศูนย์ หาหนึ่งไปก็ได้
ค่ะ
คันให้ยายเปได้นี่ยายสิเปเป็นแนวนั้น
ศูนย์ห้าหนึ่ง
อืมเพราะว่าแนวนั้นของเพิ่นมันสิเป็นหนึ่งนะ
ค่ะแม่น
ของยายมันสิเป็นหาบาด
ค่ะของรับของเพิ่นเป็นหนึ่งเนาะ
เออ
ของของยายนี่สิเป็นห้า
อืมบานี้
ค่ะ
สมมติว่าน้องผู้เสียก็มันนอนเหี่ยงนะคันเลขสามโตนี่คันซื้อเลขสามโตมันมันสิศูนย์หาหนึ่งได้
เพราะว่าคนเสียชีวิตผู้หนึ่งเนาะ
อืมเสียชีวิตผู้หนึ่ง
เป็นศูนย์หาหนึ่ง
อืมมันมันสิเป็นศูนย์หาหนึ่งได้หายายเป
ค่ะ
ค่ะ คุณยายแปลเป็นศูนย์ห้าหนึ่ง
แม่น
ค่ะ สองโตวกับตัดเลนเอาได้นี่ล่ะ
แม่นตัดเลนเอา
โอ
แต่ว่าเลขพิเศษยายมากนั่นหกหนึ่ง
้ค่ะ
หกหนึ่ง
โอ
แม่น้
เลขมากนี่หกหนึ่ง
เออเลขมากหกหนึ่ง
เลขตีจากความฝันนี่คือศูนย์หาหนึ่ง
ศูนย์หาหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่า อันแนวรับเนาะ
ผู้นอนข้างทางก็
ของลับ
ของรับเขาสิแปลเป็นหา
ค่ะ
ของรับเพิ่นน่ะนะเขาสิแปลเป็นหนึ่งนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่นอนนำกันนั่นก็อวยก้นใส่กัน
อืมเล่านั่นนั้นนะมาทั้งหลังเฮานี่ล่ะ
โอ้คุณยายก็หันหลังอยู่
เฮาหัน เออหันหลังให้เล่านะ
ค่ะ
ในความฝัน
ค่ะก็เลยตีเป็นศูนย์ห้าหนึ่งเนาะ
อัน เพราะว่าน้องผู้เสียชีวิตก็มานอนนำนะก็สิตีมาเป็นศูนย์ใส่กันนะถ้าสมมติว่าเลขสามตัว
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็
บ้านเลขที่คุณยายรู้บ่คะ
บ่เจออันเลขที่เล่านี่บ่เจอมันโดนล่ะ
จำบ่ได้เนาะ
เพราะว่าโดนแห้งเนาะ
อืมมันโดน มันโดนแห้งแล้ว
ค่ะ
ไปสาวสามสิบปีแล้วเลิกกัน
แต่ว่าก็บ่แน่เนาะอาจจะเกี่ยวแก่กับอายุของคุณยายเค้กก็ได้เด้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณยายอายุเท่าใดตอนนี้
ยายหกสิบสามแล้วคันเต็มเต็มก็หกสิบสามแล้ว
หกสิบสามปีเนาะ ค่ะ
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 อย่างหกสิบสี่
แม่
ค่ะ
ทับกันแล้วก็ยายทำ
ค่ะ
ค่ะหกสิบสามอย่างหกสี่
พ่อสอกับ พ่อสอกับศูนย์สี่พ่อสอยายเกิด
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เป็นสี่เนาะ
สองห้าศูนย์สี่
ค่ะ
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 สองห้าศูนย์
ถ้าแม่นฝันเกี่ยวกับเจ้าของหม้องหั้นก็สามตัวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แม่น
แต่ว่างวดนี้กำลังฝันเกี่ยวกับเจ้าของเนาะคุณยายเนาะ
งวดนี้กำลังฝันเกี่ยวกับเจ้าของ
ค่ะ
ค่ะ
คันฝันเกี่ยวแก่กับเจ้าของนี่พศเกิดกับอายุนี่สำคัญเนาะคุณแม่เนาะค่ะต้องติดไว้นำเนาะ
แมน แมนแมนสำคัญ พ่อสอเกิดเฮากับอายุเฮาต้องติดไปนำ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณแม่ก็มีส่ำนี้เนาะ
แมนก็บ่หลายดอกยายกับฝันซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเลขมากนี่หกหนึ่ง
ค่ะ
เลขมากหกหนึ่ง
ค่ะค่ะจั่งใดก็
เลขยายฝันยายตีนี่ก็ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่งเนาะค่ะ
ศูนย์ห้าหนึ่งค่ะ
แมนศูนย์ห้าหนึ่ง
ค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมเลือกเอาเนาะคุณยายเนาะมักตัวใดก็เล่นเอาตัวนั้นล่ะเนาะ
แมน ตัดเลนเอาในนี่ล่ะ
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี เพิ่น
ค่ะ
ตัดเลนเอา
ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณยายก็มีส่ำนี้เนาะคุณยายเนาะค่ะค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางความฝันและก็ตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราเนาะคุณยายเนาะ
แมนแมนยายกับฝันซ้ำนี่ล่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะเนาะศูนย์ห้าหนึ่งค่ะอายุของคุณยายเค้กนี่ หกสิบสามย่างหกสิบสี่ปีเนาะค่ะเนาะพศเกิดนี่สองห้าศูนย์สี่ค่ะท่านผู้ชม เลขชอบส่วนตัวนี่ก็คือหกหนึ่งเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่คุณยายเค้กนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เห็นสามีเก่าค่ะมานอนเฮ็ดคุณยายเค้กอยู่ทางด้านหลังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็เลยตีเป็นตัวเลขศูนย์ห้าหนึ่งค่ะหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้าน แปลตีนอกเหนือจากคุณยายเค้กตีเป็นตัวอื่น ก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันมาใต้คลิปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแต่ส่วนตัวของคุณยายเค้กนี่ตีเป็นศูนย์ห้าหนึ่งค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณยายเค้กค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามช่องจ่าป้อจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะท่านผู้ชม ถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของคุณยายเค้กค่ะ ศูนย์ห้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชมอายุของคุณยายเค้กหกสิบสามย่างหกสิบสี่ปีพศเกิดนี่ศูนย์สี่เลขมักนี่หกหนึ่งค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ